I'm a good student.
I'm a good student.
คำถามข้อต่อไปนะคะเป็นคำถามที่พูดถึงคำศัพท์ที่หมายถึงของขวัญที่ซูชิงชอบมากที่สุดในบรรดาของขวัญทั้งหมดค่ะอาจารย์อดัม
ก็คือ
ซึ่งสิ่งนั้นก็คือบัตรเงินสดค่ะ บัตรที่ใช้แทนเงินสดหรือว่า voucher นั่นเองค่ะอาจารย์อดัม
Voucher
voucher
โอเค
ออกเสียงอย่างไรให้ชัดเวอร์ค่ะ
อดัมขอบอกนะครับ ครั้งแรกที่ได้ยินคำนี้ voucher นะครับ งงเต็กเลยนะครับไม่เข้าใจนะฮะ
คือมีคนไทยเคยมาพูดด้วยแล้วพูดคำนี้
มาพูดนะครับแต่พูดพูดภาษาไทยด้วยนะครับ อย่าลืมไปเอา voucher ด้วยนะ อะไรเงี้ยอ่าอดัมแบบ
อ่ะ
voucher voucher แล้วก็โอ้
เราได้ถามเขา
voucher yes voucher นะฮะ
อ่า
แต่ว่าเวลาพูดไทยเราไม่ได้พูด โอ้อ่ามี voucher ไหมอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้พูดอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เวลาพูดอังกฤษก็ V ชัดนะฮะ เป็น voucher อย่างที่เราเคยพูดมาล้านรอบในรายการก็คือตัว
อืม
V ไม่ใช่ V นะครับ
ค่ะ
เป็นตัว for fun for ฝาที่เพิ่มเสียงสั่นในลำคอเป็น v van v va อย่างนี้นะฮะ v voucher voucher ยังไงถ้าพูดไทยก็
ค่ะ
voucher นะฮะ voucher นะครับ Do you want a voucher for free food?
voucher
Yes, of course. I would.
ทำไมต้องเป็นอาหารเรื่อยเลยนะคะอาจารย์ต้องยกตัวอย่างอาหารคือไปกินซื้อของมากินอาหารเนี่ยต้องเป็นคุณอย่างเดียวเลย
<laughs> ก็มัน ก็มันเหมือนเป็นคูปองนะฮะคูปองนะฮะ
คูปองโอ้จริงๆคำนี้เป็นคำปราบเซียนนะคะอาจารย์อดัมดิฉันเชื่อว่าคนไทยหลายคนงงถ้าต้องไปใช้คำว่าคูปองในประโยคภาษาอังกฤษต้องพูดยังไงคะ
ก็จริงๆมันคือ coupon นะฮะ ถ้าเราสะกดออกมา C O U P O N
ค่ะ
coupon นะฮะ ถ้าเป็นปองนะฮะ ก็ไม่มี N G นะฮะ จริงๆอาจจะเป็น
ค่ะ คำยืมมาจากภาษาต่างประเทศอีกทีหนึ่งอ่า
ที่ อ่าน่าจะใช่นะฮะ น่าจะเป็นคำฝรั่งเศสนั่นแหละฮะ คูปองนะฮะ กลายเป็น
ค่ะ
coupon coupon
Coupon เหมือน กับ coupon
Do you have any coupons for free food?
อ่ะอีก แล้วนะคะ
Ah, of course, we want free food.
อาหารตลอด เวลา
I want a voucher. I want a coupon for free food. ไหนๆเราสอนอาตัว
ค่ะ
V นิดนึงไปแล้วนะฮะ
อ่า
เอาอย่างนี้นะครับ
แถมเพิ่มเติม
ใช่แน่นอนนะครับ
ค่ะ
เอาคำว่า value นะฮะ value นะฮะ ก็คือมูลค่านะครับ หรือถ้าถ้าจะบอกว่าเออฉันถือว่าครอบครัวของฉันมีค่านะฮะ ก็
ค่ะ
I value
อืม
value my family. I value
สิบสองประการด้วยไหมคะ
<laughs> I value my family
<laughs>
very much. I value my co-host
ค่ะ อืม
Su Ching
thank you
very much. อันนี้สอนภาษาเฉยๆนะฮะ ยกตัวอย่าง นะฮะ <laughs> Oh, here's a voucher for free food.
then give me a voucher <laughs>
โอเค หรือเออมีคำอื่นนะครับ อดัมเคยขึ้นแท็กซี่ แล้วก็บอกแท็กซี่ว่าพี่ครับเพิ่มเสียงหน่อยได้ไหมครับ เข้าใจชัดเจนนะฮะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราบอกว่าพี่ครับเพิ่ม volume ได้ไหมครับ เขาจะแบบอะไรนะ
อ๋อ
อะไรนะ volume อ๋อ
อะไรคือ volume
volume ใช่ไหมแบบสำเนียง volume ฮะอดัมชอบนะฮะสำเนียงไทยมันเจ๋งนะฮะมันน่ารักนะฮะแต่
volume ใช่ค่ะ มันเจ๋งแต่ไม่เข้าใจ
<laughs> อาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะฮะ volume นะฮะก็คือ Volume volume ถ้าจะบอกว่าช่วยลดเสียงหน่อยได้ไหม
อืม ค่ะ
Could you please turn down the volume?
อืม
Yes, of course. I'll turn down the volume for you. No problem. ไม่มีปัญหานะครับ หรือมีคำว่าเอาคำที่มีตัว V กลางคำบ้างนะครับ เช่น เชิญชวนนะครับ I want to invite invite อ๋อไม่ใช่ invite
อ่าชัด
<laughs> I would like to invite you to dinner นะฮะเชิญคุณไปกินดินเนอร์อาหารเย็นนั่นแหละนะฮะ
ก็เรื่องกินอีกแล้ว
<laughs> เรื่องกินอีกแล้วถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
คำสุดท้ายที่จะแถมนะครับ ก็จะเป็นคำที่ลงท้ายด้วย V นั่นเองนะฮะก็คือคำว่าขับรถนะฮะ
ค่ะ
ได
drive drive
I drive my car to work every day ได้ไหม
น่ารัก น่ารักอืม
น่ารักมากชอบนะฮะ แต่ว่าถ้าจะชัดเวอร์ชัดเวอร์นะครับ I dr r dr ดอรอนะ dr drive oh yeah drive I drive my car to work every นะ
อืม
every day every day ซึ่งไม่จริงนะครับ อดัมขับรถมอไซค์นะครับ I drive my motorcycle
ค่ะ
to work
หรือแว้นนั่นเองนะคะ
อ่า
แว้นนั่นเองนะ
นะคะอาจารย์อดัมเป็นเด็กแว้นนะคะ
อ่าหรือ van นะฮะ van นะฮะ van เด็ก van <laughs> I drive
ไม่มีคำนี้ในภาษาอังกฤษนะคะคุณผู้ชม
<laughs> ไม่มีครับไม่มีฮะ uh, I drive my motorcycle to work every day. Drive อย่าลืมดอรอ แล้วก็ I แล้วก็ v drive drive
ค่ะ
ถ้าควบกล้ำไม่ได้นะครับ ก็กระล่ำไปก่อนอย่างที่เคยสอนนะครับ
อ่าควบกระล่ำ
เป็น derive นะฮะ derive นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะชัด
ค่ะ
ver
ได้แบบฝึกหัดที่เป็นตัว V ไปเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเราตั้งต้นมาจากการที่ว่าจะพูดคำว่า voucher แล้วก็คูปองในภาษาไทยนะคะ ให้ชัดเจนยังไงในภาษาอังกฤษค่ะคำถามข้อนี้เป็นคำถามสารพัดช่างค่ะอาจารย์อดัม คุณผู้ชมถามมาว่ามีสองช่างนะคะ ช่างประปากับช่างไฟฟ้าจะเรียกภาษาอังกฤษว่ายังไงดีค่ะ
เอาคำว่าช่างประปาก่อน เพราะว่ามันจะมีเสียงที่ไม่ไม่ออกนะเป็นตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงนะครับ ก็คือตัว B นะฮะ ตัว B ในคำว่า plumber ไม่ใช่ plumber นะ plumber ก็คือช่างประปานะฮะ
แล้วจะรู้ได้ยังไงคะในเมื่อมันมีตัว B อยู่ในคำนี้ฉันก็อ่านคำนี้ว่า
<laughs>
plumber มานานนะคะคุณผู้ชม
เออจริงๆมีหลายคำนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า
ค่ะ